โอเคครับสำหรับการใช้แอป Foodpaying นะครับค้นหาพื้นที่นะครับอย่างเช่น ร้านอาหารนะครับแล้วก็ ร้านสปาร้านนวดหรือร้านที่มีไรเดอร์รับส่งนะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปที่ หมุดตรงนี้ได้นะครับด้านบนนะครับกดเข้าไปครับแล้วก็ ตำแหน่งปัจจุบันของเพื่อนๆนะครับก็เข้าไปค้นหาตำแหน่งปัจจุบันของเพื่อนๆได้นะครับสมมติเพื่อนๆได้แล้วเพื่อนๆก็ กดเลือกสถานที่นะครับมันก็จะขึ้นสถานที่แล้วก็ชื่อผู้รับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็กดบันทึก นะครับพอกดบันทึกไปนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะครับอย่างเช่นผมก็เลือกนครปฐมอย่างนครปฐมเนี่ยยังไม่ค่อยมีร้านเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นโอกาสดีสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาร่วมนะครับก็อย่างที่บอกนะครับทีนี้ก็เป็นบ้านเพื่อนก็จะอยู่แถว นะครับเห็นไหมฮะ นครชัยศรีอันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีร้านอาหารนะครับเห็นไหมบ้านเพื่อนนะครับทีนี้ ผมก็ปักไว้3หมุดนะครับอย่างพญาไทเนี่ยอันนี้นะฮะอันนี้เป็นพญาไทนะเห็นพญาไทเนี่ย ก็เลือกสถานที่นะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับก็ พอเลือกพญาไทเสร็จทีนี้เราก็ไปดูการสั่งอาหารนะครับมันก็จะมีเมนูที่อยู่ใกล้เคียงนะครับอันนี้ก็คือแถวพญาไทนะครับ48ร้านอาหารดังนั้น เพื่อนๆที่ยังไม่มีกดปักหมุดแล้วยังไม่มีสถานที่ใกล้เคียงนั่นคือโอกาสนะครับที่เพื่อนๆจะชวนเพื่อนนะครับชวนคนขับไรเดอร์แล้วก็ชวนร้านอาหารเข้ามาอยู่ในแอปนะครับเพื่อจะสร้างให้เรามีได้ผมถือว่าเป็นโอกาสทองของเพื่อนๆที่เป็น นะครับนักธุรกิจหรือนักแชร์นะครับสำหรับเพื่อนๆสามารถเอาร้านอาหารเข้าได้เอาวินแมนเข้าได้ นะครับอันนี้คือโอกาสนะครับอย่างที่บอกเนาะอย่างผมก็มองเห็นนครปฐมเป็นโอกาสนะครับรัศมีก็น่าจะประมาณ 5-10 กิโลนะครับผมอ่ะโอเคหวังว่าโอกาสนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆเห็น เงินทองนะครับที่อยู่ ตามท้องถนนนะครับกับการกินอยู่กินใช้ของเพื่อนๆหลายๆคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะนำเสนออะไรดีๆนะครับผม